สำหรับคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกในตัวมุอิจิโร่หรือโทคิโทของเรานั่นเอง เนื่องจากว่าคนไม่ค่อยเล่นเลยแวะ <laughs> โอเค คือมันเริ่มมีคนสงสัยอะมันเก่งไหมมันไม่เก่ง คือสุ่มมาได้นะ ผมก็เข้าใจนะครับ แล้วก็อย่าเอาไปให้เป็นเศษอาหารนะ อย่านะ ได้แล้วก็ปั่นมันไปเอาเท่าที่มีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนฮะสำหรับ skill ที่1นะครับของตัวนี้มันดียังไงก็คือหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะโจมตีตัวที่ตีแรงมากที่สุด ย้ำตีแรงมากที่สุด มีบางคนเอ๊ะได้เอ๊ะได้คือเฮ้ยคุ้นๆว่ะ ใช่ครับคันโลจิตีตัวที่มี damage แรงมากที่สุดเหมือนกัน แต่ว่าตัวโทคิโทเนี่ย damage อยู่250ไอส่วนมิสซิลีเนี่ยอยู่ที่190ชัดเจนนะชัดเจนนะ แต่ว่าอันเนี้ยของ คาโลจิเนี่ยมันจะมีในส่วนของ debuff เพิ่มไปด้วยแล้วก็จะลดเลือดนั่นเองนะครับ เอามาเราคุยถึงตัวโทคิโทก่อน แต่เมื่อกี้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ถ้า 2 ตัวนี้ combo กันอะไรจะเกิดขึ้น ชัดเจนนะ ชัดเจน เดี๋ยววงเล็บไว้ก่อน อันดับต่อมาหลังจากใช้เสร็จแล้วนะครับ จะเพิ่มในส่วนของ Attack ชัดเจนนะครับ เพิ่ม 20% ไม่น้อยนะมึง และเพิ่ม speed ด้วย หมายความว่า turn ที่ 2 คุณได้ออกก่อนใครเพื่อน 100% และตีแรงด้วย ชัดเจนนะครับ มาในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับ เช่นเดิมเลยครับ จะตีตัวที่ damage แรงอีกแล้วนะครับ เช่นเดิมเลย แต่ทีเนี้ยจะมีเพิ่มเติมก็คือในส่วนของลด Attack อีกฝ่ายสูงสุดอยู่ที่ 30% ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะ เอาไว้ชัดนะครับ อันนี้คือข้อดีแบบดีโคตรๆนะ อย่างแรกคือเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง อันที่ 2 ปุ๊บ ลด Attack ให้ชาวบ้าน <laughs> ครับ และแถมตีเขาด้วยนะทีนี้เรากลับไปดูคาโลจิอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้มันไม่ได้เหมือนกับโทคิโทที่ว่ามันจะตีแค่แบบเน้นตัว Attack นะครับ แต่ว่าจะตีเป็นในส่วนของตีหมู่ไปเลย damage อยู่ที่ 150 แต่ว่าไอ้2ตัวนี้รวมๆกันเนี่ย damage อันเนี้ย190 กับ 150 330 นะครับ แล้วก็ในตัวนี้อยู่ที่ 160 ตีมากับ 150 เท่าไหร่อ่ะ 400 ก็เอาง่ายๆประมาณ 700-800 damage อ่ะ ถือว่าแรงนะ 2 ตัวนี้รวมกันอ่ะ เอาง่ายๆ คือสายหมัดมึงเตรียมตัวครับ อันนี้พูดแบบไม่ได้ประชดนะ มึงเตรียมตัวครับ สายหมัดคือ เจ็บอ่ะ เจ็บครับ อันดับต่อมานะฮะ จะเป็นในส่วนของท่า passive ของมันนะครับ ก็คือเนี่ยจะทำให้มี First Form นะฮะ จริงๆในส่วนนี้มันเรียกว่ายังไงวะ เมื่อ อะไรอ่ะ มันจะโดน damage อยู่3 target อ่ะ ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะ คือเหมือนมันติดหมอกอ่ะ ว่ากันง่ายๆ ถ้าใครโดนปุ๊บเนี่ยจะตีแรงมากขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนนี้ผมเลยไม่มองสักเท่าไหร่ เพราะหลักๆที่ผมอยากจะเน้นในตัวนี้คือ เพราะว่ามันไปตีสายโจมตีชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าใครจะเล่นเป็นมุอิจิโร่เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเมื่อกี้ก็ย้ำไปแล้วไง คุณต้องเล่นคู่กับคาโลจิ ไอ้2ตัวนี้มันคู่กันนะครับแล้วมีอีกนะมีอีกแล้วด้วยนะถ้าใครจะเล่นตี้นี้เป็นยังไงคือ1ครับโทคิโท2คาโรจิเพราะ2ตัวนี้ตีตัว Attack เป็นหลักถูกไหมและส่วนใหญ่ Attack มีอยู่2แบบคือไม่ไว้หน้าสุดไว้หน้าสุดแบบนี้ก็ไว้หลังสุด โอเคไหมครับถ้าเล่น2ตัวนี้หมายความว่า Attack เนี่ยโดนแน่ๆเช่นอย่างกิยู ดังนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะปิดกิยูตายในตาแรก ผมบอกเลยนะมีสิทธิ์สูงมากๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมบอกต่อเพิ่มอีกว่าแล้วจะปิดอย่างเช่นตัวกิยูหรืออาคาสะที่มัน damage แรงๆอ่ะทำได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่คุณจะต้องมีคือโทคิโทแล้วก็มิสริเพราะว่ามันโจมตีตัว Attack ใช่ไหม อันดับต่อมาที่จะต้องเล่นคือกิยูแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะตีในส่วนของด้านหลังและเมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีตัวอยู่ด้านหน้าด้วยถูกไหมตัวอยู่ด้านหน้ามี2ตัวเลือกครับ1อาคาสะ2เคียวจูโร่ไฟ ก็เลือกเอานะครับว่าคุณจะเจอแบบไหนนะแต่ว่ามันเข้าคู่กันได้ไงและตัวสุดท้ายก็คือโล่ ทันจิโร่โล่เอ้ยเคียวจูโร่โล่นั่นเองแต่เล่นแบบนี้มันจะไม่มีในส่วนของ support นะซึ่งมันดียังไงต้องบอกกันตามตรงครับคือมันเน้นปิด damage จบภายในแบบ2 turn เลยอะเพราะว่าสาย damage อีกฝ่ายอะจะตายก่อนพอตายก่อนเสร็จปั๊บเนี่ยจะทำให้ damage มันไม่มีแล้วไงพอ damage มันหมดส่วนใหญ่คนเล่น damage อะคุณลองดูดีๆนะส่วนใหญ่ทุกตี้จะมี2ตัวอ่ะเผื่อคนไม่เชื่อนะครับเราไปดูที่ arena จากนั้นไปดูที่ rank ส่วนใหญ่เป็นอย่างที่ผมบอกนะถ้าไม่เชื่อคุณลองไปหาดูได้นะใน ID เห็นไหม2ตัวทุกตี้เลยชัดเจนป่ะและมี support อีก2ตัว อันนี้ ก็2ตัวเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นตี้แบบเดียวกันหมดนะครับ อันนี้มี2ตัวเหมือนกันแต่มีซาคอนจิ เปลี่ยนแค่ซาคอนจิกับเคียวจูโร่โลอ่ะส่วนตี้เนี้ยมีกี่ตัว1 2 2ตัวเหมือนกันเห็นป่ะทุกตี้2ตัวหมดเลย เมื่อกี้มีอาคาสะว่ะเดี๋ยวขอดูอาคาสะหน่อยมีเปล่า นี่โอ้โห แรงโอเคอาคาสะ1นะครับกิยู1แล้วก็มีในส่วนของเคียวจูโร่ไฟ1อันนี้มี3แล้วเห็นป่ะถ้ามี3หมายความว่ามันก็น่าจะตีตัวที่ damage แรงหมายความว่าไอตัวอาคาสะเนี่ยโดนแน่ๆแล้วเห็นไหม อันดับต่อมาคือเคียวจูโร่ไฟส่วนตี้เนี้ยถ้าเจอตี้แบบนี้ถามว่าเล่นลำบากไหมก็คือลำบากกว่าเดิมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยอยากที่ให้ดูเนี่ย1ใน 4ใน top 3อ่ะ1ใน3ประมาณเนี้ยจะมี2ตัวเท่านั้นยิ่งถ้าเราฆ่า2ตัวที่เป็น damage ตายก่อนเมื่อไหร่อีกฝ่ายจะมีแต่ support ซึ่งจะไม่มี damage อีกแล้วให้ตายก็ฆ่าเราไม่ได้แม้ว่าเราไม่มี sup ชัดเจนนะครับหมายความว่าถ้าใครจะเล่นในส่วนของโทคิโทสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมมาด้วยก็คือในส่วนของมิสริหรือคาโรจิเพราะถ้าคู่นี้ไม่มีไม่น่าเล่นนะครับส่วนกิยูทุกคนปั่นอยู่แล้วเคียวจูโร่ไฟทุกคนปั่นอยู่แล้วนะครับแล้วที่เหลืออีกตัวก็เป็นนั่นแหละไอตัวนี้แหละหรือใครไม่เอาเคียวจูโร่ไฟจะเอา support มา1ตัวก็ได้เพราะว่าในส่วนของป้าธรรมโยะยังไงก็ยังมีพิษเพื่ออีกฝ่ายตายได้เร็วมากยิ่งขึ้น ชัดเจนนะครับดังนั้นไอ้2ตัวนี้ถ้าใครจะเล่นก็คือเหมาะแบบ แต่ลำบากไหมก็ลำบากพอสมควรเนาะอันดับต่อมาอันนี้ผมพูดเสริมให้นะครับมันมีอีกตัวหนึ่งที่คนมองกันไม่ออกนะในส่วนของซาบิโตะครับอ้าวจากไหนอีกแล้ววะมึงดูนะครับ damage ของมันโจมตีตัวที่ attack แรงที่สุดนะ260คุ้นๆไหมครับ และก็ยังมีโอกาสขโมย attack อีก 25% ด้วย ชัดเจนนะครับคือหลังจากโจมตีเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นด้วยแล้วก็ยังขโมยด้วยนะแล้วในส่วนของถ้า ulti เนี่ยเรียกง่ายๆว่าจะ random 3ตัวอันนี้ผมจะไม่มองนะเพราะว่ามันเป็นการ random แต่มีโอกาสในการติดเลือดแล้วก็ stun ด้วยชัดเจนนะครับติดเลือดมีโอกาสเรียกว่าตัดเลือดป่ะเลือดไหล 90% นะครับแล้วก็มีโอกาส stun อีก 25% ดังนั้นผมก็เลยต้องการที่จะบอกถึงปาร์ตี้ถ้าใครจะเล่นโทคิโทคือจริงๆอ่ะมันดูตัวเดียวไม่ได้เพราะว่าเกมมันมี5ตัวดังนั้นเวลาคิดเนี่ยต้องคิดเป็น loop นะครับตัวแรกเลยโทคิโทนะครับ damage 100 260นะครับ skill ของไซบิโตะก็260ชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของคาโรจิไอตัวนี้อยู่190หมายความว่ามีสิทธิ์สูงมากๆนะถ้าโดน3ตัวนี้มีสิทธิ์ตายสูงมากนะก็สรุปเป็นดังนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวโทคิโทย้ำอีกทีนะถ้าใครจะเล่นเนี่ยตัวเดียวมันไม่เหมาะครับเพราะว่า damage มันไม่ถึงขนาดนั้นดังนั้นถ้าคุณจะเล่นเนี่ยมันต้องมีตัวคู่ไปด้วยก็คือคาโรจิกับซาบิโตะก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบกันไปนะครับสำหรับตัวโทคิโทเนาะส่วนถ้าใครจะปั้นเนี่ยผมบอกอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณสุ่มได้จะปั้นก็ปั้นเลยแต่ถ้าสุ่มไม่ได้อะไม่แนะนำนะคือเราปั้นตามที่เราสุ่มผมจะยกตัวอย่างเช่นตัวเซนลับอันเนี้ยถ้าผมมีกี่ตัวเนี่ยอย่างเงี้ย ผมมีเซนลับกี่ตัววะ3ตัวใช่ไหมเนี่ยผมก็จะปั้นตามที่ผมมีเท่านั้นถ้าไม่มีก็ไม่ปั้นเพราะว่าตัวป้าธรรมโยของผมถือว่าสุดแล้วเนี่ยเหลือแต่ up level ของผมถือว่าสุดแล้วนะครับเนี่ยที่เหลือก็จะไปปั้นตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำอะไรเงี้ยก็หวังว่าน่าจะเคลียร์กันนะครับสำหรับคลิปนี้เจาะลึกของโทคิโท